หากปีศาจต้องต่อสู้กับปีศาจใครจะอยู่ใครจะไปวันนี้จะพาสหายเต๋าทุกท่านมาพบกับศึกสมมุติระหว่างจั่วฟานพ่อบ้านราชาปีศาจกับฟางหยวนราชาปีศาจหวนคืน ก่อนอื่นเรามารู้จักจั่วฟานพ่อบ้านราชาปีศาจจั่วฟานหรือจั่วฟานที่ทุกคนรู้จักกันดีนั้นเขาคืออดีตราชาปีศาจในโลกก่อนเกิดใหม่เป็นผู้มีความรู้และพลังจากยุคโบราณจั่วฟานนั้นเชี่ยวชาญด้านกลยุทธ์การวางแผนและยังชอบควบคุมศัตรูทางด้านจิตใจและกำลังเป็นผู้มีพลังปีศาจระดับสูงและยังสามารถสะสมพลังใหม่ได้อย่างรวดเร็วชายผู้มีหัวใจปีศาจทั้งร่างกายและจิตใจทักษะโบราณที่เชี่ยวชาญนั้นก็คือคัมภีร์จิวโยนอกเหนือจากนี้จั่วฟานยังเน้นใช้สมองกับแผนการเพื่อเอาชนะเขานั้นเป็นผู้เฉลียวฉลาดไม่คิดเน้นใช้กำลังโดยตรงและแม้ว่าตัวของเขาจะเกิดใหม่ในร่างพ่อบ้านที่ต่ำต้อยแต่ด้วยมันสมองระดับเทพและพลังปีศาจในตัวของเขามันทำให้เขาแข็งแกร่งได้อย่างรวดเร็วและไม่เกรงกลัวใครชายผู้มีกลยุทธ์อย่างลึกซึ้งมีพลังปีศาจอย่างมหาศาลมีจิตใจที่พร้อมใช้ทุกวิธีเพื่อเอาชนะแต่ถึงกระนั้นเขาก็ยังเป็นคนที่ยังหลงเหลือเยื่อใยต่อคนใกล้ตัว ส่วนราชาปีศาจหวนคืนหรือฟางหยวนนั้นเขาเป็นชายที่ไร้ศีลธรรมอย่างเต็มตัวเป็นคนที่ฉลาดสุดขีดและโหดเหี้ยมอย่างมีระบบชายผู้มีความรู้จากการย้อนเวลานับครั้งไม่ถ้วนฟางหยวนเป็นผู้ที่เข้าใจโลกและระบบกูอย่างลึกซึ้งชายผู้สามารถควบคุมอนาคตวางแผนอย่างลึกซึ้งและซับซ้อนระดับ100 ปีแม้จะต้องเจอศัตรูระดับเทพอมตะฟางหยวนนั้นก็หากลัวไม่จุดแข็งของฟางหยวนนั้นคือความยืดหยุ่นความเยือกเย็นและความมุ่งมั่นอย่างสุดโต่งเขาคือชายผู้เป็นปีศาจอย่างแท้จริงไร้ศีลธรรมไร้พันธะและไร้ความลังเลและเขานั้นก็คือชายผู้ที่พร้อมทรยศทุกสิ่งเพื่อความแข็งแกร่งของตนเองแล้วถ้าหากสมมุติว่าทั้งสองได้เข้าประทะกันสหายเต่าทุกท่านคิดว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้ก่อนที่จะพากันไปรับชมต่อว่าใครจะเป็นผู้ชนะนั้นกระผมอยากให้ทุกท่านหยุดคลิปและคอมเมนต์กันเอาไว้ก่อนว่าใครจะเป็นผู้ชนะในศึกครั้งนี้กันแน่แน่นอนวันนี้คือความคิดเห็นจากแอดและอีกส่วนหนึ่งนั้นได้สรุปมาจาก ChatGPT และแน่นอนหากทั้งสองฝ่ายได้เข้าต่อสู้กันแล้ว จั่วฟานนั้นจะต้องต่อสู้อย่างเต็มกำลัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกับดักเล่ห์เหลี่ยม หรือพลังทำลายล้างขั้นสูง และแม้ว่าจั่วฟานจะมีพลังมากมายเพียงใด หากต่อสู้กันในระยะยาวแล้ว ฟางหยวนเหนือกว่าจั่วฟานอย่างรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านกลยุทธ์ในระยะยาว ความรู้เกี่ยวกับการย้อนเวลา ความสามารถในการเอาตัวรอดทุกสถานการณ์ และที่สำคัญ ฟางหยวนคือชายผู้มีความมุ่งมั่นที่ไม่มีขีดจำกัด และแม้ว่าตัวของจั่วฟานนั้น คือชายผู้เก่งกาจทั้งแผนการและด้านการต่อสู้ แต่เขานั้นยังมีจุดอ่อนด้านความรู้สึกและพันธะกับผู้อื่น และฟางหยวนนั้นอาจจะใช้จุดนี้โจมตีจั่วฟานอย่างแน่นอน ฟางหยวนสามารถย้อนเวลาต่อสู้กับเทพอมตะได้นับครั้งไม่ถ้วน และถ้าหากต่อสู้กับจั่วฟาน แน่นอนว่าฟางหยวนจะต้องใช้กูเพื่อย้อนเวลาอีกแน่ การที่ฟางหยวนย้อนเวลาได้นับครั้งไม่ถ้วนนั้น นี่ก็ถือว่าเป็นการโกงอย่างแท้จริง และที่สำคัญ ฟางหยวนนั้นไม่เคยแพ้ในสงครามที่เขาวางแผนมาแล้ว ฟางหยวนเป็นคนที่ไม่มีความลังเลที่จะทำลายทุกสิ่งเพื่อความอยู่รอด เพราะเขานั้นไม่ได้อยู่และต่อสู้เพื่อใคร ดังนั้นหากสรุปอย่างไม่อ้อมค้อม ผู้ชนะในศึกครั้งนี้น่าจะเป็นฟางหยวน แล้วสหายเต๋าทุกท่านล่ะ คิดเห็นกันอย่างไรบ้าง หากทั้งสองได้เข้าประทะกัน ใครจะเป็นผู้ชนะกันแน่ และถ้าหากอยากให้แอดนำตัวละครใดมาดวลกันอีก ก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้เลย และก่อนจะจบคลิปนี้ แอดขอทิ้งคำคมเด็ดๆ ของฟางหยวนเอาไว้สักหนึ่งคำนั้นก็คือ เพื่อความอยู่รอดของตัวข้า ข้ายอมสละทุกสิ่ง <laughs> เอาล่ะสำหรับ EP นี้แอดก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับคลิปนี้แอดขอกล่าวคำว่า สวัสดี